นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุยอยู่ในเรื่องของบรรยากาศการลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันในพื้นที่จังหวัดยโสธรกันบ้างครับบรรยากาศการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับที่จังหวัดยโสธรก็เป็นไปอย่างคึกคักครับร้านค้ารายย่อยนะครับต่างตอบรับเข้าร่วมโครงการอย่างล้นหลามครับสะท้อนความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากช่วงปลายปีขณะที่ประชาชนนะครับเตรียมเฮครับรับสิทธิ์ร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดภาระค่าใช้จ่ายในยุคที่ข้าวยากหมากแพงขึ้นครับ โดยนายสมชัยบูรณะปลัดจังหวัดยโสธรนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนพร้อมทางนะครับสร้างรายได้ให้แก่ร้านค้ารายย่อยซึ่งคาดว่านะครับจะส่งผลให้เศรษฐกิจไทยโดยรวมฟื้นตัวอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับร้านค้านะครับสามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับร้านค้าเดิมที่มีแอปถุงเงินนะครับ ก็ต้องอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับด้านร้านค้าใหม่นะครับก็ต้องมีการถ่ายรูปตนเองคู่กับร้านค้าบัตรประจำตัวประชาชนหน้าบัญชีธนาคารนะครับและบอกแบบฟอร์มการสมัครจากนั้นนะครับให้กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านตลอดไปจนถึงหรือปลัดอำเภอนะครับรับรองและนำเอกสารนะครับไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยและร้านค้าใหม่นะครับในรูปแบบของนิติบุคคลนะครับให้นำหลักฐานยื่นที่ธนาคารได้ทันทีพร้อมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินครับสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับสามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบธันขอไปครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวันครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยกดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสเท่านั้นนะครับโดยคุณสมบัตินะครับประชาชนที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับมีดังนี้ครับต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับณวันที่ลงทะเบียนไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่เคยถูกระงับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส หนึ่งถึงห้า นะครับโดยระยะเวลาใช้จ่ายนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันครับ สำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับถือได้ว่าเป็นความหวังใหม่ที่จะช่วยกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศครับสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจและบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วงปลายปีนะครับที่มักมีการจับจ่ายใช้สอยสูงหากมีข้อสงสัยนะครับคุณผู้ชม หรือต้องการความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือสำหรับประชาชนโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับหรือตรวจสอบผลการลงทะเบียนตลอดจนวงเงินคงเหลือนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง เช่นเดียวกันครับแล้วก็กดสองนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกช่องทางหนึ่งครับก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับคุณผู้ชมสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ ต่อ สามห้าหนึ่งศูนย์ หรือ สามสองสามแปด หรือ สามสามหนึ่งสาม หรือ สามห้าหนึ่งสอง นะครับหรือ สามห้าสามสอง และ สามห้าศูนย์สอง นะครับ ตลอด ทั้งในวันและเวลาราชการนะครับเป็นวันหยุดราชการนะครับส่วนสำหรับสำนักงานคลังจังหวัดยโสธรนะครับสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง สาม ครับ
ค่ะ